ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับ ปี 1 เล่มที่ 4.5 นะครับ เนื้อหาในเล่มนี้นะครับ เกี่ยวกับช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนะครับ ก็คือมีหมอดูนะครับชื่อดังแวะมาเปิดธุรกิจชั่วคราวที่ห้างสรรพสินค้าในโรงเรียน ไอโนโคจินะที่ว่างจัดเลยสนใจเรื่องการดูดวงนิดหน่อยนะครับ ก็เลยว่าจะไปขอลองสักหน่อย แล้วก็เจอเข้ากับโฮริกิตะระหว่างทาง เป็นไปไม่ได้นะครับที่ทั้งคู่เนี่ยจะไปเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วก็พอไปถึงที่ดูดวงนะครับ ก็คือต้องเข้าไปเป็นคู่นะครับ แต่ก็บังเอิญไปเจอเข้ากับคนคุ้นหน้านะครับ ก็คืออิบุกิจากห้อง C ที่มีสถานการณ์คล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะเข้าไปดูดวงเหมือนกัน ก็เลยมีการเข้าไปคุยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต่างคนต่างไป กระทั่งวันต่อมานะก็ยังเดินมาเจอกันอีกที่เดิมนะครับ ด้วยความที่ทั้งคู่นะครับไม่อยากถอดใจเรื่องดูดวง ก็เลยจับคู่เข้าไปดูด้วยกันเลย พอไปดูดวงนะครับ หมอก็ทักอะไร basic basic นะครับไปตามภาษา มีพูดถึงเรื่องที่ไอโนโคจิในสมัยเด็กเนี่ยก็คงผ่านช่วงที่ยากลำบากและโหดร้ายมานะครับ หมอดูนะครับบอกว่าขากลับนั้นจะใช้ทางอ้อม ทั้งคู่ที่กำลังจะลงลิฟต์นะครับ แต่เห็นเนี่ยคนเยอะมากเลยอยากลองท้าทายคำทำนายดูแล้วไปใช้ลิฟต์ตัวอื่น ปรากฏว่าไฟดับนะครับเป็นอันต้องติดอยู่ในลิฟต์2ต่อ2ก่อนที่แบตโทรศัพท์จะหมดนะครับไอโนโคจิโทรหาคัตสึรางิห้อง A นะแล้วก็มาช่วยได้ทันท้าความก่อนนะครับว่าไอโนโคจิเนี่ยเอาเบอร์คัตสึรางิมาได้ยังไง ในช่วงวันหยุดฤดูร้อนนะครับไอโนโคจิ อิเคะยามาอุจิซูโดออกมาเดินเที่ยว เจอกับคัตสึรางิในชุดนักเรียน และยืนเลือกของขวัญอยู่นานนะครับไอโนโคจิที่แพ้เกมลงทัณฑ์ก็ถูกส่งให้ไปสืบหาคนลับมา ระหว่างที่ดักรออยู่หน้าหอพักก็เจอเข้ากับโฮริกิตะคนพี่หรือว่ามานาบุนะครับ แล้วก็กับเลขาของเขา ซึ่งก็โดนทาบทามให้เข้าสภานักเรียนอีกนั่นแหละ โดยถึงขั้นจะจับยัดตำแหน่งรองประธานให้เลย พร้อมกับเกริ่นถึงสมัยของประธานนักเรียนคนถัดไปว่าอาจมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น แล้วโฮริกิตะคนพี่หรือมานาบุนะครับก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แน่นอนนะครับว่าน้องโคจิมันคงไม่ตอบตกลงแน่นอน มันเลยปฏิเสธไป แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าจะต้อนรับเสมอ คัตสึรางินะครับที่เลือกซื้อของขวัญให้ก็คือน้องสาวของเขานั่นเอง โดยที่ใส่ชุดนักเรียนมาก็เป็นเพราะว่าอยากติดต่อกับสภานักเรียนเพื่อส่งของขวัญออกไปข้างนอก แต่ก็โดนปฏิเสธไปตามระเบียบนะครับ เนื่องจากมันผิดกฎของโรงเรียน ตอนที่เข้าไปในห้องสภานักเรียนนั้นไอโนโคจิก็ใส่ชุดนักเรียนตามไปด้วยนะครับพอออกมาจากห้องนะครับเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอให้คัตสึรางิเนี่ยแหกกฎโรงเรียนเพื่อส่งของขวัญนะครับ ก็คือซูโดนะครับมีกำหนดการต้องออกไปแข่งบาสนอกโรงเรียน ก็เลยโดนลากเข้ามาในแผนด้วยเช่นกัน ซึ่งค่าตอบแทนนะครับเป็น 100,000 แต้มนะครับซูโดนะครับที่ตอนแรกไม่อยากทำแต่พอรู้เรื่องน้องสาวอีกฝ่ายก็ยอมช่วยคัตสึรางินะครับซาบซึ้งมากและกล่าวกับไอโนโคจิและซูโดว่าหากมีเรื่องอะไรเดือดร้อนก็บอกเขาได้ เขาพร้อมจะช่วยเสมอ แต่คงต้องเว้นเรื่องเกี่ยวกับการสอบนะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับแผนการก็ประสบความสำเร็จด้วยดี แล้วพวกยามาอุจิก็ซื้อช็อกโกแลตนะครับให้คัตสึรางิเพราะนึกว่าคัตสึรางิเนี่ยมาเลือกซื้อของขวัญให้ตัวเองนะครับก็คือเกิดวันเดียวกันทั้งพี่ทั้งน้อง เมื่อเขาเปิดดูด้วยความมึนงงนะกลับพบว่ามันละลายหมดแล้ว เขาพึมพำในใจนะครับอย่างสงสัยว่าหรือนี่จะเป็นการกลั่นแกล้งแบบใหม่ ตกเย็นนะครับไอโนโคจินั้นได้รับการติดต่อจากโฮริกิตะแต่ไม่ทันไรนะครับก็ตัดสายหนีทิ้งนะครับส่งข้อความไปก็ไม่ตอบผ่านไป2ชั่วโมงนะก็โทรมาอีกแต่ก็เหมือนเดิมไอโนโคจินะเลยต้องเป็นฝ่ายพูดหว่านล้อมนะครับจนอีกฝ่ายยอมให้ช่วย พอไปถึงห้องเนี่ยก็พบกับมือของโฮริกิตะที่ติดอยู่ในกระบอกน้ำเอาออกไม่ได้ แถมซวยมากนะเพราะวันนี้เขาตัดน้ำทั้งหอนั่นเอง แล้วก็ได้น้ำมาจากซากุระนะครับมาใช้ฟอกสบู่จะหลุดออก และระหว่างที่กำลังล้างกระบอกน้ำนะครับไอโนโคจิมันก็เลยซนนะครับมันก็เลยล้วงมือเข้าไปแล้วมันก็ติดนะครับ ยามาอุจินะครับวางแผนที่จะสารภาพรักกับซากุระนะครับโดยไอโนโคจิเนี่ยถูกแลกให้เป็นคนส่งจดหมายให้ซากุระที่ถูกใครไม่รู้เรียกนะครับก็โล่งใจที่เจอกับไอโนโคจิและเข้าใจผิดว่าไอโนโคจิจะมาสารภาพรักกับเธอไอโนโคจินะครับก็เลยรีบแก้ความเข้าใจผิดนั้นทั้งนี้นะครับยามาอุจิได้ขอคำตอบจากซากุระภายในวันพรุ่งนี้เมื่อถึงวันนั้นนะครับซากุระก็ไม่กล้าไปให้คำตอบคนเดียวเลยขอให้ไอโนโคจิตามมาด้วยอีกคน พอมาถึงนะครับยามาอุจิก็มีท่าทางกระอักกระอ่วนนะครับที่มีแขกไม่รับเชิญมาด้วยก็คือไอโนโคจินะครับโดยซากุระนะครับกล่าวขอโทษและบอกว่าตนไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของเขาได้และจากไปนะครับเขาบอกว่าเขาดูออกนะครับที่ซากุระเนี่ยพยายามเลือกใช้คำพูดอย่างดีเพื่อไม่ให้ทำร้ายจิตใจเขาทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยทำให้อีกฝ่ายเดือดร้อนแท้ๆและเขาก็คิดว่าเขาจะไม่สารภาพรักมั่วๆแบบนี้อีกแล้วนะครับก่อนที่จะบอกนะครับบอกว่าไม่รับแต้ม 5,000 นะครับค่ายืมโทรศัพท์ไปใช้ในแผนการของคาสึรางิถือเป็นค่าดึงตัวไอโนโคจิมาเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายเรื่องนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นฉากเที่ยวสระว่ายน้ำนะครับก็คือเหมือนกับในอนิเมะนะครับที่พวกผู้ชายเนี่ยจะแอบถ่ายห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิงนั่นเองส่วนตรงที่เป็นการแข่งวอลเลย์นะครับระหว่างห้อง B กับห้อง D นั้นนะครับก็คือจริงจังกว่าเพราะมีการเลี้ยงข้าวเป็นเดิมพันซึ่งชัยชนะตกเป็นของห้อง D นะครับก็คือซูโดแบกนั่นเองด้านหลังห้อง B นะครับก็รับรู้ได้ว่าซูโดนั้นเป็นคนที่ต้องระมัดระวังในงานกีฬาไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องบาสเท่านั้น ส่วนคนที่เข้ามามีบทบาทในการหยุดยั้งแผนของคนที่จะถ่ายห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหญิงนะครับก็คือไม่ใช่โฮริตะแต่เป็นเคนะครับปิดท้ายนะครับช่วงเย็นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเล่นน้ำก่อนที่จะโดนเจ้าหน้าที่มาไล่ให้กลับไป ก็จบไปแล้วนะสรุปนะครับปี 1 เล่มที่ 4.5 นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ